สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทย เดินหน้าโรดแมพบริหารการจัดการขยะและของเสียนะครับโดยในช่วงที่ผ่านมานั้นเศรษฐกิจไทยขยายตัวมากจำนวนประชากรก็เพิ่มขึ้นอยู่ในระดับหนึ่งความเป็นเมืองที่ตอนนี้ทุกท่านเห็นกันอย่างดีครับว่ามีคนจากต่างจังหวัดเข้ามาสู่หัวเมืองขนาดใหญ่ๆเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคนต้องกินต้องใช้มีทิ้งออกมาจึงกลายเป็นประเด็นที่เป็นวาระสำคัญซึ่งทางคสช.ก็ได้กำหนดแล้วนะครับว่าจากนี้ไปการบริหารจัดการขยะนั้นถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นครั้งแรกที่จะมีการทำงานร่วมกันถึง9กระทรวงเพื่อทำให้ประเด็นนี้วาระแห่งชาติดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ในเดินหน้าประเทศไทยจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องจาก2กระทรวงใน9กระทรวงมานั่งพูดคุยถึงประเด็นนี้ซึ่งท่านแรกก็คือคุณมิ่งขวัญวิชยารังสฤษดิ์ซึ่งท่านเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่วนอีกท่านก็คือคุณไมตรีอินทุสุดซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับวันนี้เรื่องขยะเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับผมเรียนถามจากทางด้านของกระทรวงทรัพย์ก่อนนะครับว่าการตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาจากคสช.แล้วเราได้กำหนดแนวทางโรดแมพเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะต้องขอเรียนข้อมูลในเบื้องต้นนิดนึงก่อนนะคะว่าปัญหาเรื่องของขยะมูลฝอยเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนาน
ครับ
แล้วก็เป็น ปัญหาที่มีแนวโน้มที่มีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยประมาณ 26 ล้านตันค่ะหรือคิดว่าถ้าเป็นต่อวันนี้ก็ประมาณ 70,000 ตันต่อวันนะคะนอกจากนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยขยะที่เกิดขึ้นในจังหวัดต่างๆเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของขยะตกค้างซึ่งมีปริมาณเนี่ย30 ล้านตันใน 71 จังหวัดนะคะ
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้ค่ะ ทางคสช.ตั้งแต่ ที่คสช.ได้เข้ามาเนี่ยก็ได้กำหนดให้ขยะนี้เป็นวาระแห่งชาตินะคะแล้วก็เห็นชอบกับในเรื่องของ road map ไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2557 ที่ผ่านมาค่ะใน road map เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีสาระสำคัญ 3 เรื่องค่ะว่า ได้มีการกำหนด road map นี่เหมือนกับแผนที่นำทางว่าในอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องดำเนินการในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ประการแรกเนี่ยในเรื่องของขยะเก่าที่ตกค้างสะสมอยู่ 30 ล้านตันเนี่ยเราจะจัดการอย่างไร
อ๋อฮะ
ประเด็นที่ 2 ขยะใหม่ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนี้เราจะมีแผนในการที่จะดำเนินการอย่างไร ประเด็นที่ 3 ในเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็ กฎ กติกาต่างๆที่ขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ายังมีปัญหาอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการสร้างวินัยของคนในชาตินี้อย่างไรค่ะ
ครับ
สำหรับในเรื่องของ โรดแมปตรงนี้เนี่ยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ต้องเรียนว่า
ครับ
ในเรื่องของการจัดการขยะตกค้างเก่าเนี่ยเราก็ดำเนินการตามโรดแมป
อืม
ที่กำหนดไว้นะคะว่า ใน ช่วงแรกที่ จังหวัดที่เป็นจังหวัดวิกฤต
อ่าฮะ
6 จังหวัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน
ครับ
ขณะนี้นี่มี 6 จังหวัดเนี่ยของ
อ่าฮะ
ปริมาณขยะเนี่ยประมาณ 11 ล้านตันนะคะเราได้มีการจัดการไปได้แล้วเนี่ย
ครับ
8 ล้านตันค่ะ
8 ล้านตันแล้วอ่าฮะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ดำเนินการไปในส่วนที่ เหลืออีก 71 จังหวัดก็คงจะต้องมีการเร่งดำเนินการ
อืม อืม
เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยใน 6 จังหวัดเนี่ย ที่เราดำเนินการความคืบหน้าไปแล้วเนี่ยในส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือภายในปี 2560 เนี่ยค่ะ
60อืม
ขยะทั้ง 30 ตันเนี่ยจะต้องจัดการไปให้เรียบร้อยนะคะแต่สำหรับในเรื่องของขยะใหม่อันนี้เนี่ยเราก็มีการกำหนดมาตรการ
อืม อืม
3 ด้านนะคะ
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการลด
อืม
และก็คัดแยกตั้งแต่ต้นทางโดยเฉพาะจากระดับชุมชนจากครัวเรือนนะคะ
อ่าฮะ ครัวเรือนก่อนอ่า
ค่ะ ประการที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของการจัดตั้งกำหนดว่าเราควรจะมีการบริหารจัดการแบบรวบในรูปของรวมศูนย์
รวมศูนย์
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีเทคโนโลยี หลายๆรูปแบบโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการ แปรรูปในเรื่องของพลังงานให้เป็นขยะนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขพรบขณะนี้เนี่ยก็จะมีหลายกระทรวงค่ะที่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงแก้ไขนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของพรบทางด้านสาธารณสุข
อ่าฮะ ครับ อืม
ซึ่งก็จะต้องมีการปรับแก้หรือออกกฎกระทรวงใหม่
อืม
3-5 เรื่องด้วยกันนะคะเพราะว่ามีกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อ่า
ของกระทรวงทรัพย์แล้วก็มีของมหาดไทยแล้วก็มีอีกหลายๆกระทรวงค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากลำดับความสำคัญดูจากขนาดที่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนั่นคือกระทรวงมหาดไทยจึงจำเป็นและสำคัญเพราะมันเกี่ยวข้องกับ77จังหวัดแม้จะมีปัญหาถึง71จังหวัดก็ตาม
ครับ
บทบาทตรงนั้นคืออะไรครับ
กระทรวงมหาดไทยก็ขับเคลื่อนตามนโยบายของคสช.และรัฐบาลดังที่ท่านปลัดเรียนไว้นะครับก็ 4ประการ
ครับ อืม อืม
ของมหาดไทยในผมพูด4ประเด็นประเด็นแรกคือขยะเก่า
ฮะ ขยะเก่า
เรายกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นแบบนะครับเราเรียกว่า
ครับ
อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ปลอดขยะต้นแบบนะครับ
อ๋อ
ขยะอยุธยาเนี่ย เดิมที่ตำบลบ้านป้อม
ครับ
ทางไปอยุธยาไปอำเภอเสนานะฮะ
ใช่
700-800 เมตรสูงประมาณ
ฮะ
7 เมตร
ใช่
ภูเขาเหล่ากาเดี๋ยวนี้หายวับไปกับตา
นึกว่าภูเขาย่อย โอ
นะครับ
้
ณวันนี้ขนเกือบหมดแล้ว 98-99% แล้ว 200,000 ตันนะครับ
อ่าฮะ
เคลื่อนไปอยู่อีกตำบลหนึ่งชื่อตำบลบ้านป้อมห่างตำบลโทษตำบลมหาพราม
ครับ
ห่างกันประมาณ4 กิโลเมตรทางเส้นตรงนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราไปทำขุดสระแล้วก็ทำ ตามกระบวนการของการ
กำจัดขยะ
ฝังกลบกำจัดขยะอย่างถูกหลักวิชาการนะครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ไปเกือบหมดแล้วครับในขั้นตอนที่1นะครับอันที่2เราก็ไปปรับภูมิทัศน์ทำเดิมที่เดิมเป็นสวนสาธารณะที่ใหม่ก็ทำถนนทำทางเข้าและทำที่รองรับขยะที่จะเข้ามาวันละประมาณ170 ถึง 200 ตันต่อวันนะครับอันนี้แล้วก็จะทำขุดบ่อบาดาลจัดตกแต่งให้ดูดีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นขั้นที่2จะเสร็จสิงหาคม
สิงหาคม
ขั้นที่3เราก็จะ ทำตรงนี้ให้เป็นโรงงานไฟฟ้า
โอ
ครับซึ่ง้การไฟฟ้าภูมิภาคได้ เดินแบบเขียนแบบแล้วก็รับไปสานต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเดินตามรถแมพก็คือจะกำจัดขยะนั้นแปรให้รูปให้เป็นพลังงานนะครับอันนี้ขั้นที่1 พระนครศรีอยุธยาเป็นต้นแบบนะครับ
ครับ ต้นแบบ
ตอนนี้หายวับไปกับตาละนะครับขั้นที่2คือ6จังหวัดที่ท่านปลัดนำเรียน
อ่าฮะ ครับ
นะครับก็จะมี2จังหวัดคือสมุทรปราการกับปทุมธานีเนี่ยให้เอกชนรับดำเนินการตอนนี้เขาก็ดำเนินการตามกระบวนการโดยท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพหลักนะครับและที่เหลืออีก3จังหวัดในนครปฐมสระบุรีลพบุรีเรากำลังปรับแผนเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ท้องถิ่นต้องการคือฝังกลบอย่างถูกหลักวิชาการให้เอกชน
อ๋อ ครับ
มาขนย้ายนะครับปรับภูมิทัศน์ให้ดูเป็นภาพที่สวยงามนะครับและเราก็จะมีการจัดตั้งโรงไฟฟ้า ตามจุดต่างๆที่เราจะมาในข้อที่3ก็คือ การเดินหน้าตามรถแมพเนี่ยโรงกำจัดขยะที่แปลเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเรามีศูนย์กำจัดขยะรวมเพราะมินิมัมต่ำสุดจะต้องประมาณ300 ตันต่อวัน
ตันต่อวัน
นะครับเราก็รวมกันเช่น11ท้องถิ่นนะฮะบางทีก็ข้ามจังหวัดกันบ้างเราขีดวงไว้ประมาณ24แห่ง
ครับ
นะครับขณะนี้อันนี้ก็ต้องดูเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ SML นะครับ
เป็น SML
เพื่อมองเอาขยะเป็นพลังงาน
ครับ
นะครับงั้นการบริหารขยะอย่างที่ท่านปลัดว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงนะครับหลายกระทรวงนอกจากทรัพยากรธรรมชาติมหาดไทยสาธารณสุขพลังงานกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกระทรวงศึกษานะครับ
ถูกต้อง
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมอีกด้วย
อุตสาหกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ในส่วนที่4ก็คือการสร้างวินัยที่บอกนะครับ
โอ้อันนี้สำคัญเลย
เราก็ต้องกำจัดขยะตั้งแต่ท้องถิ่นท้องที่ครอบครัวครัวเรือนนะครับก็3เรียนะครับลดการใช้ใช้น้อยแล้วก็ใช้หมุนเวียนเนี่ย reuse reduce recycle นะครับอันนี้จะเกิดพลังในการทำงานว่าบ้านใครก็บ้านท่านนะครับอันนี้เราก็ร่วมมือกันทุกฝ่ายครับ
ครับชัดเจน
อันนี้มหาดไทยก็สารงานกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอย่างใกล้ชิดครับ
ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนี่จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะว่าพูดถึงพระนครศรีอยุธยากันเยอะ1ใน6จังหวัดนำร่องให้เห็นภาพกันเลยนะฮะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ดูรายงานพิเศษนี่เลยครับ
บ่อขยะแห่งใหม่ที่ตำบลมหาภาอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเนื้อที่กว่า 372 ไร่นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นบ่อขยะขนาดใหญ่ 2 บ่อเพื่อจัดการกับขยะในพื้นที่ปัจจุบันนี้เองนะครับก็ได้มีการขนย้ายขยะที่ตกค้างกว่า 200,000 ตันในพื้นที่มาไว้ที่บ่อใหม่แห่งนี้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่องนะครับภายใต้แนวทางรถแมพของคสช.ที่มีการประกาศให้การจัดการกับขยะมูลฝอยเป็นวาระแห่งชาติครับ บ่อขยะแห่งใหม่เดิมเป็นพื้นที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ห่างจากชุมชนโดยรอบรัศมี 5 กิโลเมตรภายใต้แผนแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยของจังหวัด 1 ใน 6 จังหวัดนำร่องจัดการปัญหาขยะเร่งด่วน บ่อขยะแห่งนี้เป็นต้นแบบการบริหารจัดการขยะอย่างครบวงจรมีระบบการฝังกลบที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล
โครงการนี้ต้อง ฝังกลบอย่างถูกวิธีได้มาตรฐานสากล นะครับในส่วนที่2ก็คือ ขยะที่เราขนมาเนี่ยจะต้องมีสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นก็คือนำไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับเรื่องที่3ก็คือ การสร้างจิตสำนึกของพี่น้องประชาชน ให้จัดการขยะที่ถูกแบบตั้งแต่ต้นทาง นะครับ
สำหรับแผนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ระยะแรกที่กำลังปฏิบัติอยู่คือการเตรียมพื้นที่พร้อมเร่งขนย้ายกองภูเขาขยะตกค้างกว่า 200,000 ตันที่สะสมมานานกว่า 20 ปีมาฝังกลบที่บ่อแห่งใหม่ ระยะที่ 2 จัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการจัดการขยะซึ่งทั้ง2เฟสต้องแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมปีนี้ ส่วนเฟส 3 เฟสสุดท้ายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้ศึกษาจัดหาเทคโนโลยีและผู้ลงทุนโรงไฟฟ้าที่ใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิง ขณะที่ชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับกองขยะแห่งเก่าที่ตำบลบ้านป้อมทุกคนต่างรู้สึกดีใจที่นับจากนี้พวกเขาจะไม่ต้องทนกับมลภาวะทางกลิ่นอีกต่อไป
รู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจไปเยอะ เพราะว่าปัจจุบันที่ตอนที่ยังไม่ย้ายขยะเนี่ย มันก็ได้กลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาน่ะ
และอนาคตเราก็คงจะใช้น้ำดีขึ้นนะน้ำบาดาลเราอ่ะก็จะดีขึ้นเมื่อก่อนมันจะคันไง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแห่งแรกที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเป็นพื้นที่นำร่องจัดการขยะตกค้างสะสมที่มีมากกว่า 188,220 ตันไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาให้แล้วเสร็จภายใน 6 เดือน ขณะที่อีก 5 จังหวัดที่มีปริมาณขยะวิกฤตตกค้างสะสมและจะต้องเร่งกำจัดมีที่สมุทรปราการมีปริมาณขยะสะสม 1,300,000 ตัน นครปฐม 290,000 ตัน ลพบุรี 153,000 ตัน สระบุรี 140,000 ตันและปทุมธานี 36,500 ตัน ปัญหาวิกฤตขยะล้นเมืองถูกยกให้เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน นอกจากสร้างระบบการจัดการกับขยะที่ถูกวิธีไม่สร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้ว สิ่งที่ภาครัฐจะดำเนินการควบคู่กัน คือการรณรงค์ให้ประชาชนคัดแยกขยะในครัวเรือน ปลูกจิตสำนึกลดปริมาณขยะเพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
ขอบคุณครับคุณอัศนัยครับท่านผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วนะครับว่านั่นคือ1ใน6จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นำร่องไปแล้วเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้คนไทยต้องสำนึกนะฮะเราเรียกว่าสำนึกพลเมืองที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาขยะให้เป็นวาระแห่งชาติเราอยากจะฝากอะไรตรงนั้นครับ
ค่ะคงมี3ประเด็นที่อยากจะฝากนะคะ
นะฮะ
ประเด็นแรกในเรื่องของการลดและแยกขยะ ที่ครัวเรือนที่บ้านของท่านนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอีกไม่นาน
ครับ
กฎกระทรวงของตามพรบการสาธารณสุขเนี่ยออกมาแปลว่าต่อไปเนี่ยรถขยะที่จะมารับขยะที่บ้านท่านเนี่ยท่านต้องแยกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
โอ้ดีมาก
ค่ะเรื่องที่2ค่ะเรื่องของการที่จะขอความร่วมมือในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ ร่วมกันตรวจสอบความโปร่งใสในเรื่องของการก่อสร้างศูนย์ขยะนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ได้รับการต่อต้านนะคะแต่ดิฉัน เชื่อว่าในอนาคตค่ะหลังจากที่มีเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นเนี่ยภาพลักษณ์เดิมเนี่ยก็จะหายไป
ครับ
สถานที่กำจัดขยะที่เป็นศูนย์ก็จะดูในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของทางเทคโนโลยีลด ผลกระทบในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
สุดท้าย
ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยดิฉันคิดว่าทุกคนนี้จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการผลักดันเพื่อที่จะให้ประเทศเราเนี่ย ในเรื่องของขยะเนี่ย แก้ไขร่วมกันค่ะ
ครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าโรดแมพบริหารจัดการขยะและของเสียเป็นวาระแห่งชาติของเรานับจากนี้เป็นต้นไปนะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ